เปิดยอดเงินรางวัลรวม บิว ภูริพล นักวิ่งหนุ่มเจ้าของ 3 เหรียญทองซีเกมส์ 2025 ถือเป็นนักกีฬาไทยที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดสำหรับบิว ภูริพล บุญสอนนักวิ่งหนุ่มทีมชาติไทยที่สร้างผลงานสุดยอดคว้า 3 เหรียญทองในการแข่งขันวิ่งซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยลมกรดหนุ่มวัย 19 ปีสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักวิ่งจากอาเซียนคนแรกที่สามารถทำเวลาได้ต่ำกว่า 10 วินาที ทำเวลา 9.94 วินาที ในการวิ่ง 100 เมตรรอบคัดเลือกแล้ว นอกจากนี้เจ้าตัวยังคว้า 3 เหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ประกอบด้วยประเภท 100 เมตร ประเภท 200 เมตร และประเภทวิ่งผลัด 4x 100 เมตร รวมทั้งทุบสถิติทุกรายการที่ลงแข่งขัน จากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้บิว ภูริพล บุญสอน จะได้รับเงินรางวัลรวมทั้งหมด 1,500,000 บาท แบ่งเป็นจากกองทุนพัฒนาการการและหางชาติ NSDF เป็นจำนวนเงินรวม 900,000 บาท ตามเงื่อนไขเหรียญทองละ 300,000 บาท ขณะที่คุณคิมเอกพัฒน์พรประภาผู้จัดการทีมกรีฑาชุดซีเกมส์ 2025 ได้ประกาศเงินอัดฉีดเพิ่มให้นักวิ่งหนุ่มทีมชาติไทยอีกเป็นจำนวนเงิน 150,000 บาท เหรียญทองละ 50,000 บาท